สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง YouTube ของบริษัทนั่นเองนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นมาพร้อมกับรถเก๋งแบรนด์หลักนะคะ เป็นรถเก๋ง 4 ประตูผ่อนเบาๆ เริ่มต้นที่ 4,000 บาทเช่นเดียวกันนะคะ ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ นุ่นก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดแล้วก็รับชมคลิปถัดไปนั่นเอง ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะมาสำหรับคลิปนี้นุ่นมาพร้อมกับตัวรถคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Vios นั่นเองนะคะ 1.5 ตัว J ได้เป็นปี 2012 นะคะ ก็ในส่วนของราคาเดี๋ยวเราจะขึ้นราคาไว้ที่ตรงนี้ให้กับคุณลูกค้าได้ทราบกันนั่นเอง ซึ่งคันนี้นะคะนุ่นบอกเลยว่าได้เป็นรถเก๋งแบรนด์หลักผ่อนเบาๆ เริ่มต้นที่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองสำหรับลูกค้านะคะที่มีรายได้ 12,000 บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำเลยนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นเดือนนี้นุ่นบอกเลยนะ มีเป็นจำนวนมากเลย ไม่ว่าจะเป็นโปรดอกเบี้ย 0% นานถึง 1 ปี หรือว่าจะเป็นโปรช่วยผ่อน 6 เดือนก็ได้ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าไม่สะดวกมารับรถเรามีบริการจัดส่งรถสไลด์ถึงหน้าบ้านเลยนะคะมาเรามาดูกันดีกว่าว่ารถเข้าใหม่ก่อนล้างปรับสภาพก่อนตั้งขายเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะสำหรับกันชนด้านหน้าของตัวรถคันนี้นะคะ ปี 2012 จะได้เป็นโฉมหน้ายิ้มแบบนี้เลยนะคะ ของเขาเนี่ยทำมาจากวัสดุโครเมียม มาพร้อมกับโลโก้แบรนด์หลักอยู่ตรงกลาง ซึ่งเป็นแบรนด์ของ Toyota นะคะ แน่นอน Toyota เครื่องอึดถึกและทนอะไรไม่จุกจิกดูแลรักษาง่ายและที่สำคัญมีศูนย์ให้บริการอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ ถัดมาที่หมายเลขทะเบียนคระฆังฉอชิง 2725 กรุงเทพมหานคร ได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลย โดยไม่มีการเปลี่ยนป้ายใดๆทั้งสิ้นแล้วนะคะ ถัดมาดูในส่วนของชุดโคมไฟด้านหน้าของเขานะคะ จะได้เป็นชุดโคมไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวในชุดโคมไฟให้ด้วยนะคะ ก็อันนี้ยังไม่ได้ล้างปรับสภาพยังไม่ได้มีการขัดโคมไฟนะคะ รีวิวให้เห็นกันแบบสดๆร้อนๆไปเลยนะคะ ว่ารถเพิ่งมาถึงนั่นเอง แล้วก็ด้านล่างนะคะ ซึ่งตรงนี้ของเขาออกแบบมาเพื่อติดตั้งในส่วนของไฟตัดหมอกตัวนี้เดิมแท้จากโรงงานของเขาจะยังไม่ได้มีการติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของตรงนี้มาให้นะคะ แต่ว่าคุณลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะ มาดูในส่วนของตัวล้อกันนะคะ ก็สำหรับล้อของตัว J นะคะ เป็นตัวเริ่มต้นจะได้เป็นล้อกระทะมาพร้อมกับฝาครอบ ซึ่งตัวนี้ได้เป็นขนาด 15 นิ้วนั่นเอง มาพร้อมกับตัวยางดันลอปนะคะ ทั้ง 4 เส้นเลย ได้ยางสัปดาห์ที่ 31 ปี 2020 ทั้ง 4 เส้นเลย ตัวยางดันลอปเองนะคะ ถือว่าเป็นอย่างแบรนด์ชั้นนำเลยนะคะ ค่อนข้างดีแล้วก็มีคุณภาพ อันนี้จะเป็นในส่วนของรายละเอียดตัวซุ้มล้อของเขานะคะน็อตทุกตัวอยู่ครบเลย ยังไม่ได้มีการเก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ถัดมาที่ด้านแก้มจะมีในส่วนของไฟเลี้ยวติดมาที่ด้านแก้มทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวอักษรโครเมียมติดไว้ที่ด้านแก้มจะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นั่นเอง นั่นก็คือ VVTi นะคะ ต่อมาที่กระจกมองข้างตัวนี้เวลาพับหูกระจกจะเป็นแบบระบบอัตโนมือ การปรับกระจกด้านในก็ระบบอัตโนมือเช่นเดียวกัน มาพร้อมกับฝาครอบที่เป็นสีบรอนซ์เงินสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็จะมีการตกแต่งไฟเลี้ยวมาที่หูของกระจกมองข้างด้วยสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ มีการติดตั้งฟิล์มให้เรียบร้อยรอบคันนะคะ ขนาดความหนากำลังดีไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปด้วยนะ แล้วก็จะมีการติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้สำหรับประตูทุกบานด้วยนะคะ แล้วก็การดูรถยนต์มือสองให้คุณลูกค้าสังเกตที่กระจกทุกบานนะคะ จะต้องมีในส่วนของสัญลักษณ์โตโยต้าแบบนี้นะคะ เพื่อบ่งบอกว่ากระจกเนี่ยเดิมแท้จากโรงงานไม่เคยแตกแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนมาก่อน ในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะ จะได้เป็นสีบรอนซ์เงินสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยทั้ง 4 บานช่วยให้ดูภาพรวมด้านข้างของตัวรถคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นสีบรอนซ์เงินสีเดิมแท้จากโรงงาน ไม่เคยมีการเปลี่ยนสีกับสีแต่อย่างใดเลยนะคะ ก็ตัวสีรถนี่คือสีเสมอกันทั้งคันเลยนะ แล้วก็เชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้เป็นระบบเบนซินล้วนนะคะ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลย เชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ จะเป็นน้ำมันเบนซินเนาะไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95 ตัวนี้รองรับ E20 ด้วยนะคะสำหรับชุดโคมไฟท้ายโฉมนี้นะคะ ถือว่าได้ชุดโคมไฟท้ายที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ ก็ถือว่าระดับสายตามองมานี่คือค่อนข้างชัดเจน มีทั้งไฟเบรก ไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟถอยครบเลยนะคะ ในชุดโคมไฟเดียวกัน มีตัวอักษรโครเมียมติดไว้ที่ด้านท้ายจะเป็นในส่วนรุ่นของคันนี้เลยนั่นก็คือ Vios ถัดมาตรงกลางจะเป็นในส่วนของโลโก้แบรนด์หลักของตัวรถคันนี้ นั่นก็คือ Toyota นั่นเอง และกระเถิบมาอีกนิดนึงจะเห็นในส่วนของรุ่นย่อยของตัวรถคันนี้ นั่นก็คือตัว J นะคะ ส่วนกระจกบานด้านท้ายนะคะของเขาเนี่ยมีการติดตั้งฟิล์มติดตั้งตัวไล่ฝ้าให้เรียบร้อยนะคะ ทุกอย่างพร้อมใช้งานเลยคิ้วฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นก็คือสีบรอนซ์เงิน เท่านั้นยังไม่พอของเขาได้มีการติดตั้งเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้ถึง 2 จุดเลยนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีเลยนะคะ เวลาเราถอยหลังใกล้คนวัตถุหรือว่าสิ่งของเซ็นเซอร์ตัวนี้จะทำการเตือนนะคะ ให้เราระวังแล้วก็ทำการหยุดนั่นเองต่อมาเดี๋ยวนุ่นจะเปิดให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้นะ ซึ่งเปิดได้ 2 วิธีเลย ก็คือใช้กุญแจเปิดจากด้านท้าย หรือว่าจะเปิดจากภายในตัวรถก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้คือรถยังไม่ได้ปรับสภาพนะของมันก็จะมีแบบว่าอะไหล่บ้างบางส่วนนะคะ ที่เขาใส่มากับรถเนาะด้านล่างด้านในนี่คือแบบพอเปิดมามันก็จะมีทั้งเดี๋ยวนุ่นเอาอันนี้ออกให้ก่อนนะปึ๊บมาเรามาดูในส่วนของยางห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายกันนะจะมีในส่วนของถาดยางรองท้ายด้วยนะคะ ซึ่งมีพื้นที่ไม่กว้างแล้วก็ไม่แคบจนเกินไปด้วยนะคะแล้วก็มาดูในส่วนของโครงสร้างด้านล่างกันเนาะสำหรับด้านล่างเปิดมาเราก็จะเจอในส่วนของยางอะไหล่สำรอง แล้วก็ถุงเครื่องมือนะคะ ส่วนแม่แรงจะอยู่ใต้เบาะฝั่งข้างคนขับนั่นเอง แล้วก็ด้านล่างนะคะ เปิดให้เห็นในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะ รอยซีลทางมะพร้าวนี่คือสีเดิม สีเสมอกันทั้งคัน เม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบโครงสร้างเดิมที่มาจากโรงงานนะคะ เห็นไหมฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ รอยซีลนี่คือแบบสีเสมอกันทั้งหมดนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะอันนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องจมน้ำน้ำท่วมเราไม่นำมาตั้งขายอย่างแน่นอนนะคะ น็อตฝากระโปรงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป็นสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับเลย ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนะคะ จะมีในส่วนของสัญลักษณ์โตโยต้าอยู่แบบนี้นะคะ เพื่อบ่งบอกว่าของแท้ที่มาจากโรงงานเลย อันนี้คือง่ายๆเลยนะคะ ก็เป็นตัวยืนยันเลยนะว่าฝากระโปรงด้านท้ายเนี่ยไม่เคยโดนชน ไม่เคยถอด ไม่เคยเปลี่ยนไปทำสีมาอย่างแน่นอนนะคะ สบายใจได้เลยเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ ในส่วนของออปชันภายในตัวรถคันนี้กันดีกว่าเนาะ เรามาเข้ามาดูภายในกันก่อนเราดูที่แผงประตูก่อนดีกว่าเนาะสำหรับแผงประตูด้านในของเขาเนี่ยคือจะแบบเป็นคุมโทนสีดำทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของมือเปิดประตูด้านในนะคะ มาพร้อมกับตัวล็อกกระจก ระบบเซ็นทรัลล็อกและกระจกทั้ง 4 บาน ปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลย แล้วก็จะเป็นออโต้สำหรับผู้ขับขี่นั่นเองนะคะ ถัดมาด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำตรงนี้ก็คือเก็บของจุกจิกเล็กๆน้อยๆได้ด้วยนะคะ มาต่อกันที่ตัวนี้เจ้าของคนเก่าเขาได้มีการติดตั้งเพิ่มเติมมาให้นะคะ จะเป็นในส่วนของกระจกมองข้างที่พับด้วยระบบไฟฟ้านะ แล้วก็ปรับด้วยกระจกไฟฟ้า คือถ้าเป็นเดิมแท้จากโรงงานเองอ่ะตัว J อ่ะจะเป็นตัวที่พับด้วยมือปรับด้วยมือนะ แต่ว่าอันนี้คือของเขาได้มีการเปลี่ยนแปลงเป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะคะ ตรงนี้กดลงไปได้เลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของช่องวางแก้วน้ำก็เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับคนขับได้อีกหนึ่งอย่างเลยเนาะ มาพร้อมกับพวงมาลัยหนัง 3 ก้านนะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเลขไมล์กันดีกว่า ซึ่งเรือนไมล์ของโฉมนี้นะคะ จะอยู่ที่คอนโซลตรงกลางนะคะ สำหรับเลขไมล์นะคะจะอยู่ที่ 164,684 กิโลนะคะ ก็เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆเลยนะคะ รถปี 2012 ถือว่าไม่เยอะนะ ถัดมาในส่วนของตัวเครื่องเสียงเองนะคะ จะได้เป็น CD สามารถฟังวิทยุ FM AM ได้นะคะ ตัวนี้ก็ใช้งานได้เป็นปกติเดิมแท้จากโรงงานเลย มาพร้อมกับระบบ Air Analog นะคะ ปรับความแรงพัดลม ความเย็นอุณหภูมิ อันนี้ก็คือปรับได้ตามใจชอบเลย และในส่วนของตัวเกียร์นะคะ จะได้เป็นเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะของขั้นบันไดแบบนี้เอง สำหรับตัวเบาะนะคะ จะได้เป็นเบาะหนังสีดำตกแต่งลวดลายด้วยด้ายสีส้ม ซึ่งตัวนี้เจ้าของคนเก่าเขาได้มีการไปหุ้มหนังมาใหม่นะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเลยนะคะ เวลาดูแลรักษาทำความสะอาดก็ค่อนข้างง่ายเลยนะอ่ะเดี๋ยวนุ่นจะพาไปดูในส่วนของ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันดีกว่าเนาะ เรามาดูกันดีกว่าว่าภายในนี่กว้างมากน้อยแค่ไหน ก็สำหรับ Vios เองอ่ะนุ่นถือว่ามันเป็นรถที่แบบบอดี้ภายในค่อนข้างกว้างนะเห็นไหมมีสาย belt ให้ 3 เส้นเลยก็แปลว่าด้านหลังเนี่ยออกแบบมารองรับผู้โดยสาร 3 ท่านนะได้เป็นเบาะหนังสีดำลวดลายด้วยด้ายสีส้มเหมือนกับด้านหน้าเลย แล้วก็ด้านล่างของเขาก็จะมีแผ่นยางรองเท้าตัวนี้มีให้ครบทุกจุดเลยเบาะหน้ากับเบาะหลังเนี่ยคือห่างกันพอสมควรนั่งเหยียดเท้าได้สบายถือว่าเป็นรถเก๋งขนาดกลางที่มีบอดี้ภายในก็ค่อนข้างกว้างและที่สำคัญได้เป็นรถเก๋งแบรนด์หลักอะไรไม่จุกจิกเนาะแล้วก็ผ่อนเบาๆด้วยนะคะอ่ะสุดท้ายที่นุ่นจะพาไปดูเลยนะคะ จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้าของตัวรถคันนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่า มาเรามาดูใกล้ๆกันเลยสำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวรถคันนี้เนี่ยได้เป็นเครื่องยนต์ VVTi นะคะ ขนาด 1,500 ซีซี ตัวเครื่องยนต์เดิมนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องแต่อย่างใด สามารถตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์ได้นะคะ ตรงกับสำเนาเล่มทุกตัวอักษรเลย ในส่วนของน็อตฝากระโปรงเราขึ้นไปดูกันนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับไล่ลงมา เม็ดอาร์ตต่างๆ ที่เบ้าโช้คอยู่ครบน็อตแก้มต่างๆนะคะ สีเดิมโครงสร้างเดิมทั้งหมด อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวคานด้านซ้ายนะคะ คานเดิมมาจนถึงตัวคานด้านหน้า คานหน้าเดิม โครงสร้างเดิม เราการันตีเรื่องโครงสร้างนะคะ สบายใจได้เลยเนาะ อันนี้เป็นในส่วนของตัวคานด้านขวาเนาะ แล้วก็น็อตแก้มด้านขวาเห็นไหมคะ สีเดิมทั้งหมด เม็ดอาร์ตที่เบ้าโช้คฝั่งนี้สภาพดีสมบูรณ์นะคะ แล้วก็น็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเช่นเดียวกัน สติกเกอร์ 3 จุดที่มาจากโรงงาน ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์สี สติกเกอร์โรงงาน และสติกเกอร์มอก.สภาพดีสมบูรณ์อยู่ครบทั้ง 3 จุด ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานจะมีในส่วนของสัญลักษณ์ของ Toyota แบบนี้เพื่อบ่งบอกว่าของแท้ที่มาจากโรงงาน แม้กระทั่งแผ่นกันความร้อนเองนะคะ ดูนะน็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบสภาพดีสมบูรณ์นะคะ อันนี้ก็คือสบายใจได้นะคะ เลือกรถเพชรยนต์ไม่มีการชนหนักตัดต่อเครื่องยนต์นะคะพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ก็เป็น Toyota Vios เนาะ 1.5 ตัว J ปี 2012 นะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้เข้ามาได้เลย หรือว่าจะเข้ามาดูรถนะคะ ก็เข้ามาได้เลยบริษัทเพชรยนต์นะคะ เปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดเลย มาพร้อมกับ3โปรโมชั่นใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นโปรดอกเบี้ย 0% นานถึง 1 ปี หรือว่าจะเป็นโปรช่วยผ่อน 6 เดือน อันนี้บอสก็จัดให้นะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลไม่สะดวกมารับรถ มีบริการจัดส่งรถสไลด์นะคะ ถึงหน้าบ้านเลยเนาะก็ดูจบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดแล้วก็รับชมคลิปถัดไปนั่นเอง วันนี้นะคะนุ่นแล้วก็ทีมงานเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ